สวัสดีค่ะ ตอนนี้สมายก็พาทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่ห้อง Superior Family นะคะ ที่ Chareena Hill Resort นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง sea view แบบนี้เลย ห้องนี้ส่วนมากจะแบ่งเป็น 3 โซนหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ในโซนของริมระเบียง 2 ห้องนอนนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ห้องนี้จะเป็นห้องแอร์นะคะ มีมินิบาร์บริการด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ในโซนที่ 3 จะเป็นในโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องนี้โดยรวมหลักๆ จะมีเตียง king size บริการ 1 เตียง แล้วก็อีกเตียงหนึ่งจะเป็นเตียงเล็กเตียง 3.5 ฟุตสำหรับ 1 ท่านนะคะ เราไปดูกันในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ก็คือนี่จะมีเป็นอ่างล้างหน้า ตรงนี้จะมีแบ่งอย่างชัดเจนในส่วนของห้องอาบน้ำแล้วก็ชักโครกนะคะ ในส่วนของห้องอาบน้ำจะมีฝักบัวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชักโครกนะคะ ถ้าเรามองออกไปทางด้านนอกนะคะ อาจจะเห็นเป็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ นี่ ที่นี่จะมีบริการมินิบาร์ให้ มีมุมชากาแฟบริการให้ด้วย มีทีวีบริการให้ แล้วก็มีไดร์เป่าผมพร้อมกับกาต้มน้ำร้อนบริการให้ด้วยนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นลักษณะไม้แบบนี้นะคะ ห้องค่อนข้างกว้างเลย เหมาะสำหรับ 3 ท่านนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องนี้ ถ้าท่านไหนชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทริปน่าไปแน่แล้วก็สมายด้วยนะคะ ทริปหน้าเราจะไปรีวิวกันต่อที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ